วันศุกร์ ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เช้าวันนี้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ต่อไปจากหนังสืออพยพ แต่วันนี้เรามาถึงบทที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ หนังสืออพยพมีทั้งหมด สี่สิบ บท เราเดินทางร่วมไปกับชาวยิว ที่พ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ และวันนี้เราก็อยู่วาดภาพตัวเองนะครับ ว่าเราเป็น ก็บุคคลหนึ่งที่เดินทางกับประชากรพระเจ้า อยู่ในกลุ่มชนพวกนั้นนำโดยโมเสสที่พระเจ้าบัญชาให้พาผ่านพ้นมาจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ เราได้ยินเรื่องราวการข้ามทะเลต้นกกมาแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ชาวยิวนั้นก็คงไม่ต่างอะไรกับพี่น้องเราคนไทย หรือมนุษย์ธรรมดานี่ก็คือชอบบ่น ชอบบ่น เวลาอยู่ในทะเลทราย เราก็เวลาหิวก็บ่น เวลากระหายก็บ่น ก็บ่นสารพัดอย่าง คือไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ทั้งๆที่ตัวเองก็เผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากต่างๆมากมาย เราก็บ่น อันคำว่าบ่นเนี่ยมันจะทำลายสังคมมากทีเดียวนะครับ เป็น ปีศาจมันก็จะใช้เรื่องนี้แหละ ซาตานมันชอบชอบใช้เรื่องนี้แหละ ก็คือหนึ่ง ความไม่รู้สึกว่าไม่พอเพียง ไม่พอใจ สักอย่าง เราดูสังคมไทยณวันนี้ ก็เป็นแบบเดียวกันนะ ไอ้นี้พอเองก็เชื่อว่าให้เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนระบอบการการบริหารประเทศอย่างไร เปลี่ยนรัฐบาลกี่ชุด ให้เราจะเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ย แต่มันก็จะไม่มีอะไรที่ทำให้เรา พอใจสักหนึ่งอย่าง เราก็จะหาเหตุผลมาบ่นตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่เรา ไม่สมควรจะบ่น แต่บางทีก็บ่น ฉะนั้นประชาชนชาวยิวเขาก็เป็นแบบนั้น เขาก็บ่นแล้วก็ต้องต่อว่าผู้นำต่อว่าอะไรสารพัดอย่าง ต่อว่า โมเสส ต่อว่าอาโรน ก็เท่ากับต่อว่าพระเจ้า แหละ แต่ว่าทีนี้บางครั้งมันต้องมีเหตุมีผล บ่นนี่บ่นได้นะครับ บ่นเนี่ยเราต้องบ่น แต่ว่าในที่สุดเราก็ต้องไม่ใช่ว่าบ่นไปเรื่อย แต่ว่าไม่มีเหตุไม่มีผลในตัวมันเอง ฉะนั้นวันนี้แหละที่ เราต้องไตร่ตรองเรื่องนี้ ประชาชนชาวยิวในสมัยนั้นเราก็เข้าใจแหละ เวลาที่อยู่ในความลำบากต้องเดินทางในทะเลทราย แม้ว่าอาจจะมีบ่นบ้างก็เป็นไปได้ แต่ว่าทีนี้ถ้าคนหนึ่ง ที่ยึดเหตุยึดผลที่เราต้องในภาวะที่เราต้องช่วยกันเนี่ย แล้วก็อย่างเช่นว่าทำไมห้องนี้มันมืดเหลือเกิน ทำไมมันมืดแต่ถ้าเกิดไม่ได้คิดทำอะไรเลย ถ้าเราช่วยกันที่จะหาเทียนสักเล่มหนึ่งมาจุด หรืออะไรต่างๆแบบนี้ก็ไปด้วยกันได้ ฉะนั้นถ้าบ่นแล้วอยู่นิ่งๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดผล นะครับ วันนี้โมเสสเขาก็ช่วยประชาชนมากมายซึ่งเราข้ามไปหลายเรื่องเลยนะครับว่ากว่าจะมาเดินทางข้ามทะเลทรายนี่คนที่รับศึกหนักก็คือผู้นำคือโมเสสนั่นเองกับอาโรน หลังจากนั้นแม้เขาหิวพระเจ้าก็ประทานอาหารให้ ทั้งน้ำทั้งนกคุ่มเราได้ยินเรื่องราวไปหมดแล้วแต่เมื่อการเข้าสู่แผ่นดินใหม่เขาก็ต้อง ออกแรงมากขึ้นนะครับต้องสู้รบ และมีอย่างหนึ่งวันนี้เราก็สังเกตในพระวจนะของพระเจ้าที่เราข้ามไปนะครับข้ามไปจากอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือ มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเวลาเขามาถึงใกล้ภูเขาไซนายหรือเราเรียกว่าภูเขาซีนายณที่นั้นนี่โมเสสยังโชคดี ที่ได้พบกับ พ่อตาพ่อตาชื่อเยโธนะครับ ที่ไปเอาลูกสาวเขามาได้ได้ลูกสาวเขาแหละเป็นภรรยาก็คือซิปโปราแล้วก็มีลูกสองคน อันนี้เท้าความเฉยๆนะครับ ก็คือเกอร์โชนกับเอเลียเอเชอร์ นี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับโมเสสมีลูกสองคนแต่ว่าโมเสสเขาก็ เป็นคนที่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะเพราะว่าเยโธเขาก็เห็นแล้วล่ะ การนำประชาชนประมาณสองล้านคน สองล้านกว่าคนออกมาเนี่ยมีทั้ง ผู้ชายหกแสนคนแล้วนอกนั้นผู้หญิงลูกหลานเด็กโอ้โหคงจะลำบากมากทีเดียว และที่สำคัญที่สุดสังคมเมื่ออยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนี่ก็มีกระทบกระทั่งมีเอารัดเอาเปรียบมีความยุติธรรมมีผิดศีลธรรมมีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วโมเสสทำงานแค่กับอาโรนสองคนเท่านั้น อันนี้มันมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วโมเสสก็เลย ฟังคำแนะนำจากพ่อตา พ่อตานี่เป็น ผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์ในชีวิตมากทีเดียว ก็เลยบอกโมเสสว่าเมื่อเห็นพี่น้องเขาทะเลาะกัน เราไม่ต้องลงไปหรอก เรื่องหยุมร่วมหยิม เรื่องเล็กๆเราอย่าลงไป เรารู้จักแบ่งการทำงานรู้จักที่จะไว้ใจคนอื่น ฉะนั้นจึงแนะนำโมเสส ว่าทำไมไม่ ตั้ง ผู้พิจารณาคดี ตั้งผู้ช่วยแล้วก็ไว้ใจเขา อันนี้เป็นลักษณะที่ดีนะครับที่ใน ใน สังคมการทำงานในศาสนาจักรก็เช่นเดียวกัน รูปแบบที่พระสันตะปาปาฟรานซิส ได้ทำมาตลอดนั้นก็คือการ กระจายอำนาจ การที่พระองค์ไม่ได้ยึดอำนาจนั่งอยู่บนบัลลังก์อยู่ผู้เดียว ฉะนั้นจึงถ่ายทอดให้รับผิดชอบด้วยกัน และนี่แหละคือความหมายของการก้าวเดินไปด้วยกัน และพระเยซูคริสต์ก็ทำมาแล้ว เราก็ได้เห็นในพระวาจาพระเจ้าทุกตอน ได้มอบอำนาจ ได้เล่าเรื่องทุกเรื่อง ให้กับบรรดาอัครธรรมทูต ให้กับบรรดาศิษย์ผู้ที่ทำงานอยู่ใกล้ชิด พระองค์ก็ยังเรียกบรรดาศิษย์ว่าเป็นเพื่อน ไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ยผู้ร่วมงานเนี่ยมันลึกซึ้งมาก คือต้องไว้ใจด้วยกัน จะต้องไม่มีอะไรที่อันนี้ทุกอย่างมันเก็บไว้กับตัวเองเป็นความลับ พ่อตาของโมเสสเนี่ยเขาเห็นแล้วล่ะ โมเสสนี่คงจะหนักอึ้ง เพราะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ควบคุมคนเดียวไม่ได้หรอก แต่โมเสสก็ทำตามนะ ทำตามก็คือแบ่งประชาชนเป็นกลุ่ม และแต่ละกลุ่มก็จะมี หัวหน้า จะมีผู้ที่ดูแล เพราะว่าพวกนี้ผิดศีลธรรมมากนะครับ เวลายิ่งอยู่ในที่เปลี่ยว แล้วก็เมื่อมอบความ ไว้วางใจแต่งตั้งแล้ว ก็ต้องไว้ใจเขา ไว้ใจผู้ที่ร่วมงาน มีการสื่อสารกันอย่างดี อันนี้น่าไตร่ตรองมากนะครับ เพราะว่าเราต้องมาทบทวนบทบาทของผู้นำทุกรูปแบบ เรา ไม่ใช่ว่า เก็บความลับเก็บอำนาจไว้อยู่ อยู่คนเดียว ฉะนั้นโมเสสเขาก็เลยทำตาม ที่เยโธได้แนะนำ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่งดงามมาก ในขณะเดียวกันที่โมเสสได้ตั้งผู้พิพากษาคดีแล้วนี่ตัวเขาเอง เขาก็ ขึ้นไปบนภูเขาไซนาย และวันนี้แหละหัวใจสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้มากมายก็คือ เรื่องบัญญัติสิบประการ พระบัญญัติสิบประการที่เราตั้งแต่เด็กถ้าถ้าชาวคริสต์นะครับ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กเราก็มีการ ให้ท่องให้จำหวังว่าพวกเราที่ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณจะจำบัญญัติสิบประการได้นะครับ โมเสสนั้นขึ้นไปภาวนาที่สำคัญสุด อยู่บนภูเขาไซนายต้องการที่เงียบไตร่ตรอง ฟังพระวาจาพระบัญชาพระเจ้า และโมเสสก็เห็นแล้วล่ะ ว่าประชาชนนั้นเริ่มที่จะเรียกว่า เอ่อเป็นพวกที่ อ่อนไหวง่ายเป็นพวกที่แบบว่าทรยศนะทรยศง่าย เป็นพวกที่เรียกว่าลืมอดีตแล้วก็เริ่ม ชีวิตแบบไม่ได้คิดถึง ความหมายของชีวิตจริงๆในระหว่างที่ตัวเองเป็นทาสลำบากแค่ไหนก็บ่น แล้วตอนนี้ออกมามีอิสระก็บ่นอีก ฉะนั้นแล้วก็ผิดศีลธรรมอีกมากมายทีเดียว โมเสสจึงได้ ขอพระเจ้าทำอย่างไร จึงออกกฎหมายที่สำคัญอันนี้แหละครับก็คือ Divine Law Divine Law นี่หมายถึงว่ากฎของพระเจ้า ฉะนั้นพวกเราต้องมีความเข้าใจตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับว่า สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเราคือบัญญัติสิบประการนี้ เป็น พันธสัญญาเป็นพระบัญญัติของพระเจ้านะครับเป็นกฎหมายของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นแค่ข้อแนะนำหรือไม่ใช่เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตหรือว่าจะทำก็ได้จะไม่ทำก็ได้แต่นี่เป็น พระบัญญัติที่พระเจ้ามีบัญชาและประทานให้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเป็นข้อบังคับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับใน ลักษณะของกฎหมายนี่มันจะมีหลายประเภท มีน้ำหนักในตัวกฎหมายนี่ต่างกันมาก แม้ว่าเอกสารของที่ออกมาจาก พระศาสนาจักรออกมาจากสันตสำนัก ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ รูปแบบที่สำคัญสุดที่เป็นกฎเขาเรียกว่าธรรมนูญแต่อันนี้แหละคือธรรมนูญของพระเจ้า และถ้ามันลำดับที่ลองรองลงมาก็อาจจะเรียกเป็นชื่ออื่น อาจจะเรียกเป็น กฤษฎีกา อาจจะเรียกเป็น ราชบัญญัติพระราชบัญญัติก็จะมีหลั่นชั้นของมัน และที่มีน้ำหนักอ่อนมากที่สุดเลย นั่นก็คือคำแนะนำ อย่างเช่นวันนี้แม้คำสั่งรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้องฟังเพราะว่าบางเรื่องนี้มันต้องเด็ดขาด บางเรื่องถ้าบอกว่าปิดประเทศ แต่ว่าบังคับหรือไม่บังคับ ก็อีกนี่เป็นคำแนะนำหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าอะไรก็ตามเป็นคำแนะนำก็คือเราก็ต้องใช้สมองคิดแหละ ว่าอะไรควรหรือไม่ควรแต่บางคนนี่มีความดื้อรั้นไงอ๋อนี่เป็นแค่คำแนะนำไม่ต้องทำแต่ทว่า บัญญัติสิบประการของพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นคำแนะนำ แต่เป็นบัญชาของพระเจ้า อันนี้เป็นกฎหมายเป็น divine law เลยนะครับ และนอกนั้นเราก็ต้องเพราะว่ากฎนี้มันจะ หนึ่งที่สำคัญสุดเป็นกฎหมาย ที่พระเจ้าประทานให้และเป็นกฎหมายควบคุมทั้งการปฏิบัติตนทางศาสนาและทางศีลธรรม บัญญัติสิบประการนั้น เราก็มีภาพยนตร์มากมายทีเดียวนะครับที่เราได้ รู้จักมาแล้วแต่ถ้าว่า เราคิดง่ายๆสรุปแล้วจะมีสองลักษณะเท่านั้นเอง สองลักษณะกล่าวคือ แนวตั้งก่อน แนวตั้งนี่ก็คือหน้าที่ต่อพระเจ้า อันนี้จำง่ายๆ หน้าที่ต่อพระเจ้ามี สี่อย่าง แล้วก็ต่อหน้าหน้าที่ต่อเพื่อนมนุษย์นี่มีหกประการที่เน้น จริงๆโมเสสเนี่ยเป็นคนที่ ร่ำเรียน ได้ศึกษาหาความรู้ตัวเองมีความรู้นะครับด้วยความจริง เพราะว่าเรียนวิชากฎหมายแน่ๆจากประเทศอียิปต์ตั้งแต่สมัยวัยเยาว์ เพราะเป็นลูกบุญธรรมของ ธิดาของฟาโรห์แล้วก็ส่งไปเรียนวิทยาการต่างๆฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความรอบรู้อยู่แล้วเรื่องกฎหมาย ฉะนั้นเมื่อได้รับการดลใจมีบัญชาจากพระเจ้าให้เขียน แต่เชื่อว่าโมเสสนี่เขียนสั้นมากนะครับบัญญัติสิบประการจึงมีลักษณะเป็นเหมือนหินสองแผ่น แผ่นหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับว่าหน้าที่เป็นเส้นตรงก็แล้วกันขึ้นไปสู่เบื้องบน คือหน้าที่ต่อพระเจ้า แล้วก็เส้นนอนหน้าที่ต่อเพื่อนมนุษย์ฉะนั้นสมัยพระเยซูคริสต์จึงสรุปบัญญัตินี้ หน้าที่สองอย่างในชีวิต รักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์อันนี้จึงเป็นข้อสรุปทั้งหลายทั้งมวลแต่ว่า ในต่อต่อมาเนี่ยเราได้ศึกษามากมายการขยายความก็พูดง่ายๆว่า มีธรรมนูญหลักแล้วต้องมีกฎหมายย่อยอีกมากมายทีเดียวไอ้กฎหมายย่อยเนี่ยบางคนไปใช้ ตีความผิดมากมายทีเดียวนะครับเรื่องนี้เรื่องนี้ในพระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันเราอาจจะได้ ไตร่ตรองและก้าวเดินไปด้วยกันต่อไปในพระคัมภีร์จากหนังสือเลวีนิติ จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติซึ่งเป็นสุนทรพจน์ของเรื่องกฎหมายนี่แหละที่อธิบายเป็นอรรถาธิบายว่างั้นเถอะนะครับ เมื่อออกกฎหมายแล้วก็จะต้องมีการตีความแต่วันนี้เราดูกฎหมายแม่ก่อน กฎหมายแม่นั้นก็คือบัญญัติสิบประการที่โมเสสได้รับมาจากพระเจ้าเพื่อที่จะมาปกครอง ประชาชนโดยเฉพาะในการ ความเชื่อพันธสัญญาผูกพันกับพระเจ้าและเป็นควบคุม ชีวิตแต่ละวันเรื่องศีลธรรม นะครับ กฎหมายใหญ่ๆที่ถึงพระเจ้านั้นที่ได้รับมาจากโมเสสนั้น เราต้องคงจะจำได้แล้วนะครับว่าที่สำคัญสุดนั้นก็คือ นมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวอันนี้สำคัญที่สุดอันนี้เป็นเป็นหัวเป็นตัวตั้งเลยเป็นกฎหมายหลักและหลังจากนั้นก็ผลตามมาก็จะมีมากมายเช่นว่า เราจะไป ทำรูปเคารพบูชาคือนมัสการ เรียกว่าพระอื่นใดอื่นๆที่เราทำไม่ได้ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ในสมัยนั้นก็มีเรื่องมากมายซึ่งเราก็ ในพระคัมภีร์จะเล่าเราได้ยินเรื่องบางทีก็หมดหวังในชีวิตก็ไปพึ่งพึ่งเครื่องรางของขลังไปพึ่งหมอดูไปพึ่งวัวทองคำที่ชาวยิวได้สร้างขึ้น นี่นี่เป็นเรื่องที่จะต้องอธิบายกันหลายประเด็นเลยนะครับนี่เป็นเรื่องปลีกย่อยไปแล้ว แล้วก็บางครั้งก็การที่ไปเคารพรูปบูชาซึ่งความจริงชาวคาทอลิกนี่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับเราอนุญาตที่ให้มีภาพวาดรูปปั้นทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เห็นว่ารูปปั้นรูปวาดเหล่านั้นเป็นเครื่องรางของขลังนะครับไม่ไม่ใช่เช่นนั้นอันนี้ต้องเข้าใจด้วยแต่เพราะเราเป็นมนุษย์เราต้องการสื่อ ที่ไปไปไกลไปสูงกว่านั้นอีก ที่เราเห็นพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนมีองค์พระเยซูคริสต์อยู่นั้นทำให้เราได้คิดถึง พระเยซูคริสต์จริงๆ ที่ในพระองค์ ขณะที่พระองค์รับทรมานนั้นเป็นอย่างไรเพราะบางคนนั้น จะเกิดจินตนาการกับตัวเองได้ก็ต่อเมื่อได้สัมผัสได้เห็น ด้วยประสาทสัมผัสในชีวิตเรานะครับฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะขออนุญาตมีโอกาสจะค่อยๆ ที่มาถ่ายทอดอธิบาย การออกนามพระเจ้านี่ก็สำคัญ ปัจจุบันนั้นเราไม่พอใจอะไรเราบ่นอะไรแล้วก็เราก็ได้ยินบ่อยๆละโดยเฉพาะในภาพยนตร์จะออกนามพระเจ้าอะไรโอ้กอชโออะไรพวกนี้ก็ว่าไปก็อธิบาย Jesus Christ อะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อยบางครั้งเราต้องดูว่าอะไรมันเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ และก็ เรามีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องอธิบายแต่ว่าวันนี้เวลาน้อยมากในบูชาขอบคุณแต่ละเช้า ก็คือ ว่าการถือวันพระเจ้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอาทิตย์เดียวพระเจ้าขอประมาณหนึ่งวันแล้วขอประมาณชั่วโมงเดียว นั่นแหละเป็นให้เราหยุดได้ไตร่ตรองแต่วันนี้คืออะไรเราต้องคิดนอกนั้นบัญญัติที่สำคัญอื่นๆที่เป็นเส้นนอนนั้นก็คือความรักต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยการเคารพต่อบรรพบุรุษให้เกียรติบรรพบุรุษโดยเฉพาะบิดามารดา บิดามารดาปู่ย่าตายาย แล้วเดือนนี้เดือนกรกฎาคมที่พระสันตะปาปาฟรานซิสนั้น ขอให้รื้อฟื้นนะครับโดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี่วันที่ยี่สิบห้านี่แหละให้เราได้คิดถึงให้ ทำอย่างไรแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้ สูงอายุทั้งหลายทั้งปวงบรรพบุรุษของเรานะครับ และกฎสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อมาต่อเพื่อนมนุษย์นะการฆ่าคนนี่คือบาปนะครับ การฆ่าคน การที่ล่วงประเวณีการผิดลูกเมียผู้อื่นการลักทรัพย์ลักขโมย แล้วก็การที่เป็นคนโลภ เป็นคนที่ อยากได้ของผู้อื่น และ เป็นคนที่ไม่กล้าเผชิญความจริงอันนี้ก็สำคัญคือโกหกมดเท็จ โกหกมดเท็จนี่เป็นเรื่องของซาตานล้วนๆเลย ซาตานล้วนๆเลยชอบโกหกชอบหลอกลวง เราจะเป็นคนประเภทใดวันนี้น่าจะเป็นข้อคิดให้เราได้ไตร่ตรองเรื่อง อ่าบัญญัติสิบประการ นะครับจริงๆแบ่งแค่เป็นสองประเภทใหญ่ๆเท่านั้นเอง ก็คือเส้นตรงขึ้นไปบนข้างบนคิดอย่างนี้ ก็คือหน้าที่ต่อพระเจ้า และเส้นนอนก็คือหน้าที่ต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็วันนี้พระวจนะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้อธิบายเพิ่มเติมต่อจากเมื่อเมื่อวันวันซืนนะครับก็คือเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่ตกในดินพระองค์ได้อธิบายและพ่อก็อธิบายไปแล้วหลายรอบทีเดียว ว่าอย่างไรดีชีวิตเราเป็นดินประเภทไหน เราได้รับเมล็ดพันธุ์มาแล้วคือพระวาจาพระเจ้า เราล่ะอยู่ในประเภทไหน บางคนนี่ผิวเผินมากบางคนรู้สึกร้อนรนแต่แป๊บเดียวจบไม่ได้เกิดดอกออกผล วันนี้เราน่าจะพรวนดินชีวิตสักหน่อย วันนี้เราน่าจะ เรียกว่าทบทวนเรื่องว่าเราเป็นดินประเภทไหนและเพื่อต้อนรับพระวาจาพระเจ้าให้มันเกิดดอกออกผลอย่างไร นิดเดียวก็ยังดีนะครับวันนี้เราก็ขอให้ได้ เตรียมเตรียมหัวใจเราสักหน่อยหนึ่งในภาวะที่เราเกิด การเผชิญกับวิกฤตครั้งนี้มันยิ่งทียิ่งเลวร้ายลงแต่ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเราจะไม่บ่นแหละ เราจะต้องทำเล็กๆน้อยๆ เอาบุคคลที่ใกล้ตัวเราก่อน เรายึดกับการประพฤติของเรากับคนที่อยู่รอบข้าง คนที่เรื่องเล็กเรื่องน้อยก่อนจากตัวเราบางครั้งเราไปวาดภาพยิ่งใหญ่มากการทำความดีนั้นบางทีทำเรื่องนิดเดียวแต่เอาเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เข้าประเด็นอันนี้จะแต่ละคนถ้าคิดแบบนี้ก็จะไปด้วยกันได้ในภาวะแบบนี้นะครับเราคิดอย่างเดียวเราจะไม่เราจะลดการบ่น เราจะลดการบ่น เมื่อเราจะลดแล้วก็ไว้ใจในพระเจ้า วันนี้พ่อภาวนาเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนานะครับตามเจตนารมณ์ที่ขอมาและผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลคณะที่ทำงานคณะแพทย์คณะพยาบาลอันนี้จะไม่ลืมเด็ดขาดเพราะว่าเราก็จะ ขอกำลังจากเขาและที่สำคัญสุดนั้น เราได้ยินข่าวคราวทุกวัน มันบางบางทีก็มีข่าวคราวที่น่าเกลียด ก็คือความเห็นแก่ตัวของคน ที่ในยามเจ็บป่วยนั้น หัวใจสำคัญหนึ่งการเอื้ออาทร การที่ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ความเป็นพี่น้องกันภาดรภาพ อันนี้ต้องมาไตร่ตรอง แล้วก็คิด คิดให้ตก คิดให้เกิดผล พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ ใครที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม และผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะครับ มีหลายคนที่ที่รู้จัก แต่ขอพระเจ้าได้ประทานพรมากเป็นพิเศษ ให้เราเป็นมือเป็นแขน เป็นขา เป็นปาก เป็นหูของพระเยซูคริสต์ที่ให้พระวจนะของพระเจ้าเมล็ดพันธุ์ มันตกอยู่ในพื้นที่ดินดีนะครับ การใช้พจนะ มัทุรสพจน์ มัทุรส มัทุรัตวาจา หรือ มัทุรพจน์เนี่ยให้มันเกิดผลพูดให้เป็นกำลังใจแก่กันและกัน ขอพระเจ้าประทานพระพร อาเมน